ทำความรู้จักกับเหรียญ Doge เหรียญ Doge เป็นสกุลเงินแบบดิจิตอลที่ใช้รูปของสุนัขชื่อ Doge ที่เป็นอินเทอร์เน็ตมีมของสุนัขญี่ปุ่นพันธุ์ชิบะอินุเป็นโลโก้ของสกุลเงิน ประวัติของเหรียญ Doge สร้างขึ้นโดยแจ็คสัน พาลเมอร์ และบิลลี่ มาคัส โดยเชื่อว่าเริ่มเป็นการสร้างเพื่อล้อเลียนบิตคอยน์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนั้น เพราะชื่อที่พาลเมอร์และมาคัสเรียกตัวเองว่า ชิบิโทชิ นากาโมโตะ มีความคล้ายชื่อผู้ก่อตั้งบิตคอยน์ ซาโตชิ นากาโมโตะ Transaction เหมือนกันกับบิตคอยน์และไลท์คอยน์ กระบวนการทำงานของ Dogecoin ได้ใช้การเข้ารหัสกุญแจสาธารณะ ที่ผู้ใช้สร้างกุญแจรหัสลับแบบ2กุญแจ โดยอันหนึ่งเป็นกุญแจส่วนตัว และอีกอันหนึ่งเป็นกุญแจสาธารณะ โดยที่กุญแจส่วนตัวจะเป็นกุญแจเดียวที่สามารถไขข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสในกุญแจสาธารณะได้ อัตราการแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทไทย 1 Dogecoin เท่ากับ 7.25 บาท ลักษณะเด่นของ Dogecoin โลโก้รูปหมาชิบะ อันเป็นเอกลักษณ์ สิ่งที่เป็นที่จดจำของ Dogecoin คือ ตราประทับบนเหรียญที่ใช้สุนัขพันธุ์ชิบะอินุเป็นโลโก้ การใช้งานเข้าถึงง่ายกว่าบิตคอยน์ เริ่มต้นด้วยระบบการให้ทิปเฉพาะตัว เรียกเก็บเงินจากผู้ใช้น้อยกว่าเหรียญอื่นๆ Mining Parameter การใช้งานของ Dogecoin แตกต่างจาก Litecoin ในหลายๆ พารามิเตอร์ โดยที่เวลาของการเกิด 1 บล็อกใน Dogecoin ใช้เวลา 1 นาที ในขณะที่ Litecoin ใช้เวลา 2.5 นาที และจะทำการปรับเวลาความยากของการเกิด 1 บล็อกทุกๆ บล็อก